หลังจากโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่ของแพทองธารแล้ว หลังจากนี้จะมีขั้นตอนอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแวดวงตลาดทุนนะครับ หลังจากความชัดเจนในการเลือกตั้งคณะรัฐมนตรี และต่อมามีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตร หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีทั้ง 35 คนครับคำถามที่ตามมาคือ แล้วคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะทำงานได้เมื่อไหร่ หลังจากนี้จะมีขั้นตอนอย่างไร วันนี้ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจมีคำตอบมาให้ครับ เมื่อรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือครม.แพทองธาร 1 ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐมนตรีทั้งชุดทั้ง 35 คน ก็ต้องเตรียมที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันศุกร์ที่ 6 กันยายนนี้ และถึงแม้จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้ว แต่ตามกฎหมายครม.ของแพทองธารยังมีขั้นตอนที่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญ โดยหลังจากนี้ครับจะเป็นขั้นตอนที่รัฐมนตรีทั้งหมด พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีจะต้องเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน ซึ่งเบื้องต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ในวันที่ 6 กันยายนนี้ หลังจากนั้นจะมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมครม.นัดพิเศษในวันที่ 7 กันยายนครับเพื่อพิจารณาจัดทำนโยบายของรัฐบาล ก่อนที่จะแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่ 12 ถึง 13 กันยายนนี้ โดยนายกรัฐมนตรีจะแถลงนโยบายแบบเร่งด่วนที่ปรับปรุงมาจากรัฐบาลชุดที่แล้วประมาณ 5-6 ประเด็นครับ หลังจากนั้นในวันที่ 17 กันยายน นายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมครม.แพทองธาร 1 นัดแรกอย่างเป็นทางการที่ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล โดยวาระสำคัญในวันนั้นครับจะเร่งพิจารณาคือการอนุมัติหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มเปราะบาง เพราะรัฐบาลต้องรีบใช้เงินกับงบประมาณปี 2567 โดยมีวงเงิน 122,000 ล้านบาทให้ทันก่อนที่จะสิ้นสุดปีงบประมาณดังกล่าวในวันที่ 30 กันยายนนี้ ส่วนในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็ประเมินเอาไว้ว่าหลังจากที่รัฐบาลใหม่ได้ทำงานแล้วจะเริ่มเห็นมาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจออกมาชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในมุมมองของตลาดหุ้นจะให้น้ำหนักไปที่ 2 เรื่องหลักๆครับ คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่คาดว่าจะเห็นเม็ดเงินไหลเข้าในระบบเศรษฐกิจประมาณ 1.5 แสนล้านบาท และจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเป็น CPO CP Axtra BJC รวมไปถึงกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ICHI OSP CBG และอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ตลาดให้ความสนใจคือการเดินหน้ากองทุนวายุภักษ์ที่คาดว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาประมาณ 1.5 แสนล้านบาท ซึ่งถือเป็นผลดีต่อภาพตลาดโดยรวมนะครับ เนื่องจากราคาหุ้นขนาดกลางและขนาดใหญ่ปรับตัวดีขึ้น โดยบล.เอเชียพลัสเลือกหุ้นเด่นนะครับเป็น CPO GPSC และ SPRC ครับ